One News ตรงไปตรงมา
เรื่องของการเปลี่ยนผ่านไปสู่ทีวีดิจิตอลนะครับในขณะที่ผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลประสบกับความยากลำบากในธุรกิจและเรียกร้องให้ทางกสทช.เร่งเยียวยาแก้ปัญหาการเปลี่ยนผ่านไปสู่ทีวีดิจิตอลที่ล่าช้าแต่ว่าในวันนี้ครับพันเอกณที สุกลรัตน์ประธานของกสท.ยืนยันว่าทิศทางอุตสาหกรรมทีวีดิจิตอลนั้นยังมีโอกาสเติบโตบางช่องที่ไม่แข็งแรงนั้นอาจจะต้องออกจากตลาดทีวีดิจิตอลแต่ก็ไม่กระทบต่อภาพรวมของธุรกิจนี้ครับ
ข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับที่เท็จจริง
พันเอกณที สุกลรัตน์ประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกสท.บรรยายสรุปภาพรวมทิศทางอุตสาหกรรมโทรทัศน์ในปี 2559 ที่โรงแรมเซ็นจูรี่พาร์คกรุงเทพบอกว่าในปี 2558 มูลค่าโฆษณาทีวีดิจิตอลทุกช่อง
เพราะว่า ชัดเจนนะครับ เรื่องการผูกขาด เป็นกลุ่มที่เราคาดหวังได้เพราะเขาเคยเป็น Content Provider รายใหญ่คือเขา ช่อง 3 เองนะครับความนิยมลดลงประมาณ
อยู่ที่กว่า
สัดส่วนนี้จะเพิ่มขึ้นตามลำดับ
78,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นกว่า 6,000 ล้านบาทในปี 2557 แม้เม็ดเงินจะกระจุกตัวที่
ระยะเวลาเพราะว่าการให้บริการเนื้อหาผ่าน 7นะครับปี
6 ช่องหลัก
2014 ก็มีเรื่องของฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
มากถึงร้อยละ 73 ส่วนช่องใหม่
นั่นก็เป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญนะครับทีวีช่องต่างๆ
21 ช่อง มีสัดส่วนรายได้เพียงร้อยละ
วันนี้เขาก็ขึ้นมาติดในท็อป 10 แล้วก็มีทิศทางที่ชัดเจนนะครับ
27 แต่รายได้ของ 6 ช่องหลักลดลง และมีเม็ดเงินโฆษณากระจายไปยังช่องใหม่เพิ่มขึ้น
ในขณะที่ เราเริ่มต้นในปี 57 ใช้เวลา1ปี 8เดือน
เมื่อพิจารณาการรับชมโทรทัศน์ต่อนาทีมีผู้ชมช่องเก่ากับช่องใหม่
แบ่งสัดส่วนผู้ชมมา ดู เมื่อเทียบ ช่อง 7 และช่อง 3 นะครับซึ่ง
คิดเป็นร้อยละ 62 ต่อ 38 ช่องว่างการรับชมได้แคบลง
มี เรตติ้ง กว่าขึ้นไปนะครับอันนี้ติดลำดับถัดมาจากท็อป 10เนี่ยคือกลุ่มที่มาจากสื่ออื่น
ยิ่งส่งผลให้ช่องใหม่ๆต้องใช้ความพยายามในการแข่งขันมากขึ้น โดยเฉพาะด้านเนื้อหารายการต้องน่าสนใจเพื่อเพิ่มเรตติ้งผู้ชมแต่หากเป็นช่องที่ไม่แข็งแรงก็อาจจะต้องออกจากธุรกิจนี้ซึ่งเป็นเรื่องปกติไม่ได้ส่งผลเสียต่อภาพรวมตลาดทีวีดิจิตอล
ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐ ผมก็คิดว่ามันก็เดินหน้าต่อไปนะครับแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับในบางส่วนว่าอย่างที่เขาเคยคาดการไว้ว่าคนไหนที่ไม่แข็งแรงก็ต้องอาจที่จะต้องออกจากตลาดอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดานะครับที่จะมีบางคนต้องออกจากตลาดแต่ว่าเราไม่ได้มองว่าการที่คนใดคนหนึ่งออกจากตลาดแล้วมันทำให้เสียภาพรวมของอุตสาหกรรมแล้วก็เราก็ไม่ได้คิดว่า คนที่ออกไปจากตลาดล้มเหลวอะไรผมก็คิดว่าเขาก็ออกจากตลาดเขาก็ยังมีโอกาสอื่นของเขานะครับ
ประธานกสท.ยืนยันว่าการติดตั้งโครงข่ายสัญญาณทีวีดิจิตอลจะครอบคลุม
ในแง่ของเม็ดเงินโฆษณานะครับ
ร้อยละ 93 ของประเทศในเดือนธันวาคมปีนี้จะทำให้ประชาชนเข้าถึงทีวีดิจิตอลได้มากขึ้น
ปีที่ 2จะครอบคลุม
และยังเห็นสัญญาณที่ดีของการเติบโตทางธุรกิจและไม่น่าจะมีผู้ประกอบการ
ประชากรของประเทศไทย
5 รายคืนใบอนุญาตทีวีดิจิตอลในปีนี้เพราะเท่าที่ทราบไม่มีรายใดออกมายอมรับว่าจะคืนใบอนุญาตทีวีดิจิตอล
39เขาก็ยังครองตลาด
One News ตรงไปตรงมา